โอเคครับก็สำหรับคลิปพรีวิวก่อนจะส่งคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆก็จะมี 3 อย่างเราจะมาพรีวิวนะครับก็จะมีตัวนี้คีมกลมนะครับคีมกลมตัวนี้ส่งมาซ่อมการ์ดหลังนะครับตัวนี้ส่งมาซ่อมการ์ดหลังตัวนี้แล้วก็เราก็รื้อพื้นออกเลยนะครับแล้วก็อัดกาวให้ใหม่แล้วก็ลูกค้าความประสงค์ที่จะซักด้วยนะครับตัวนี้งานก็จะออกมาประมาณนี้นะครับงานซ่อมการ์ดหลังนะครับ งานซ่อมการ์ดหลังแล้วก็งานซักนะครับงานซัก ต่อมาตัวนี้เป็น 501 นะครับ 501 รหัส 000 นะครับ ตัวนี้เป็นผ้าดิบสี indigo นะครับ ตัวนี้ลูกค้าสั่งตัดขาด้วยนะครับ สั่งตัดขาแล้วก็เย็บลูกโซ่นะครับ สั่งตัดขาแล้วก็เย็บลูกโซ่ ตัวนี้สำหรับการเย็บลูกโซ่สินค้าที่ซื้อกับเรานะครับ จะมีค่าบริการอยู่ที่ 250 บาทรวมส่งกลับนะครับ ตัวนี้สำหรับค้าที่ซื้อกับเรานะ ถ้าไม่ได้ซื้อกับเราเนี่ยเราพิจารณาคอร์สอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าค่าจอดรถแพงมากนะครับ อีกตัวนึงก็จะเป็น Wrangler ผ้าดิบป้ายม้านะครับ ตัวนี้ L31 นะครับ ตัวนี้ L31 ราคาก็จะแพงกว่านิดหน่อยนะครับ ราคาก็จะแพงกว่านิดหน่อยเพราะว่าตัวนี้เลิกผลิตแล้วนะครับ ตัวนี้ป้ายก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตัวนี้ทรงก็จะเล็กกว่าหน่อย แต่ว่าได้ความคลาสสิกสำหรับสินค้าทั้งหมดก็ทำการจัดส่งวันนี้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกด subscribe นะครับจะเป็นกำลังใจให้เรามากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย